พาร่วมงานเปิดตัวทับยนเป็นไงบ้างความรู้สึกขับก่อนครับคู่เลยยินดีค่ะที่มีหนังเรื่องนี้ที่จะสื่อสารในความสวยงามของบ้านกกอกให้ทุกคนได้เห็นค่ะนอกจากภาพพอดีทัตกรรมของน้องแล้วยังมีสิ่งสวยงามอีกเยอะให้ทุกคนได้ได้มองบ้านกกอกในมุมที่สวยงามค่ะ่ายคุณพ่ออะไรครับวรู้สึกก็ดีใจนะครับทำให้ชาวบ้านมีรอยยิ้มอีกครั้งครับเห็นว่าตอนถ่ายทําได้มีการปรั ได้มีการแบบเข้าไปให้อาหารอะไรไม่ใช่หรอให้อาหารใช่อด้ไร้ทีมงานอะไรกันทำเราส่งเสบียงค่ะส่งงเียไปส่งเสบียงเนาะจริงๆตอนที่เขาต้องมาถ่ายทำเราเปความรู้สึกยังไงบ้างคือตอนนั้นน่ะตอนนั้นเหมือนกับว่าคนในหมู่บ้านหรือว่าคือคนในหมู่บ้านจริงๆริอะค่ะแต่ว่าในในกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าคน ที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจว่าคดีน้องชมพู่มันเกิดมายังไงอ่ะคือบางคนก็มีโทษเราเหมือนกันว่าความโศกเศร้าวันนี้ความวุ่นวายเนี้ยมันเกิดจากครอบครัวเราแล้วพอเรื่องมันตอนที่ทีมงานเข้าไปถ่ายหนังอ่ะมันก็เหมือนับว่าเรื่องเรื่องคดีเรื่องการสืบอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มซาซานนิดหน่อยแล้วก็เลยมีการที่ว่าทีมงานเข้าไปถ่ายหนังแล้วชาวบ้านทุกคนได้มาเต้นได้มารำได้มาร้องเพลงอะไรกันมันทําให้มันบรรยากาศความความเครียดตรงนั้นอ่ะมันดีขึ้นค่ะเราก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ไปวันแรกที่เขาจะมาทำโปรเจกต์เนี้ยคุณแม่คิดไหมว่าเขามาทําเพื่ออะไรหรือเพื่ออัคตีเกาะกระแสอ่าอเสียชีวอตของลูกสาวเราไหมอตอนแรกเรื่องเรื่องเกาะกระแสไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเรื่องที่ว่าเขามาทำอ่ะเพื่ออะไรเราเรา,เราคิดก่อนอแต่ว่าก็ได้มีการคุยกัน่าเออมาทําเพื่ออะไรทําเกี่ยวกับพอดีน้องชมพู่หรือเปล่าพาดทิ้งครอบครัวเราหรือเปล่าทาอะไรให้ครอบครัวเราเกิดผลกระทบหรือเปล่านะอั่นอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเราแต่จะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับความสวยงามของกรกฏมากกว่าแล้วพอเขาจะมาทาเกี่ยวกับหมู่บ้านกรกฏเหมู่บ้านเรามีอะไรที่แบบว่านำเสนออยากนําเสนออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นในในในมุมของตัวแม่เองก็คือวัดถ้ำภูผาแอกค่ะจริงๆแล้วข้างบนน่ะไม่ได้มีความหรูหราสวยงามอะไรแต่ว่ามันมีเหมือนมีพลังที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนปกคองไม่ว่าจะเกิดความทุกโศกอะไรเขาจะขึ้นไปกราบไหว้ขอขอพรนะคะแล้วนอกจากถ้ำเราม,มีอะไรครับไอ้นัะเปรมมีบ้าน<อ>หรือว่าวิถีชีวิตอ๋อพวกเราเป็น ชนเผ่าภูไทยค่ะพูดภาษาภูไทยพูดภาษาท้องถิ่นพูดภาษาภูไทยที่หลายหลายคนอาจจะไม่ชินไม่คุ้นหูกับภาษาอีสานค่ะมแล้วนอกจากคุณแม่ไปอะไรนะส่งเบียงคุณแม่ไม่อยากไปร่วมแจมสักนิดนึงเฉลิมฉลองออกอากาศได้ถ่ายหนังอะไรอย่างงี้มีไหมตอนนั้นไม่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังยังไม่อยู่แต่ว่าอยากอยากเป็นกําลังใจให้เขาค่ะว่าสิ่งที่เขาทําเรามีความยินดีค่ะคุณแม่อยากังวลอยู่ไหมเพราตอนนี้ก็เหมือนมีกระแสที่แบบว่าเรา มาโปรโมทหนังร่วมกับมาร่วมกับหนังเรื่องนี้นะคไม่กังวลค่ะอยากจะให้ทุกคนมองบ้านประกอในมุมที่สวยงามในมุมที่น่ายินดีบ้างค่ะแสดงว่าคนดูแค่ชื่อเรื่องเขาก็ตีความไปเลยยังไม่ได้ดูเนื้อหาเลยอยากให้ดูอยากให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็คิดเองค่ะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ถ้าใครที่คิดว่าเกาะกระแสดราม่าหรืออะไรอยากให้ชมก่อนก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ มันก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปรด็นเรื่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแม่ได้ไดูอเหรอคะฝนยังไม่ได้ดูแต่ดูคร่าวๆดูการที่เขามา<ห>ถ่ายหนังถ่ายทำแล้วก็ดูเนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะคุณแม่สอยพกคุณแม่ชอบตรงไหนที่เป็นถ่ายทำมีฉาก<ม>ไหนที่แบบแว่าสุดยาด อยากจะให้คนได้ชมอะไรอย่างงี้ยคุพ่อคุณพ่ออยากพูดแล้วนี่เ่ตอนที่เราร้องเพลงนี่แหละจช่คอนเสิร์ตสมมติว่าหนังออกไปแล้วเนี่ยครับเราคาดหวังให้คนแบบเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยไหมก็อยากนะคะถ้าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความสุขสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวไปในหมู่บ้านก็จะเกิดร้านส้มตำจะเกิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะเกิดขายเสื้อผ้าของฝากอะไรพวกเนี้ยอยากอยากให้ทุกคนมีรายได้ แม่ทำโฮมสเตย์อะไรไหมฮะโน่าจะไม่ได้ยากแต่ถ้าคนที่มีทุนเขาก็น่าจะทำก็อยากยังอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีรายได้อะค่ะคิดว่าพอหนังเรื่องนี้ออกไปคิดว่าหมู่บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแล้วถ้าถ้าเกิดว่านะคะก็ภาวนาขอให้ทุกคนมาช่วยกันดูหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะทําให้บ้านกอกมันมีความสุขขึ้นก็คือถ้าถ้ามีการดูเยอะๆแล้วมีคนไปเที่ยวกอเกะเยอะๆคนในหมู่บ้านเล็กๆอะเขาก็จะ มีรายได้อะค่ะ ừ, จากการขายของฝากของฟันหรือว่าการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆอาจจะมีรายได้สร้างขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะว่าตอนนี้คือชาวบ้านยืมตาอาปากันได้แล้วเพินมาคืนใช่ไหมคะสุดท้ายคุณแม่ฝากฝากหนังเรื่องนี้ให้เปิดใจดูว่าไม่เกี่ยวกับอะไรแต่สิ่งที่เป็นขา่าวก็คือหนังหนึ่งเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่ใช่ค่ะเออหนังเรื่องนี้นะคะอยากอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มานูหนังเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกําลังใจให้ชาวบกอกที่ผ่านความโศมเศร้ามา2-3ปีเต็มที่มีแต่ความเครียดที่มีแต่ความกังวลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ทั้งตํารวจที่มา สืบมาสอบแสวงหาหลักฐานพยานเกีออก่ยวกับคดีต่างๆมันเกิดความเครียดเกิดความระแวงขึ้นกันเลือกันในหมู่บ้านมากมายค่ะอยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้อยากให้กกกกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ครผ่านไปผ่านมาได้แวะแล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวกกกกหมู่บ้านเล็กๆของเราด้วยค่ะแม่นิดนึงครับพี่พี่บอกว่ามันเกิดเกิดควาระแวงในหมู่บ้านนี่มันเป็นยังไงแม่เอ่อตอนนูน้นนะ,นะคะตอนนู้นก็คือจะมีทิมสืบอะค่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตัวคนในหมู่บ้านไปสอ,สอบสวนไปสอบสวนสอบสวน,สนก็คือตำรวจจะสอบทุกคนน่ะตำรวจจะสอบทุกคนแล้วมันจะมีความความเครียดอะค่ะทุกคนมีความเครียดถ้าหนังเรื่องนี้จะตอบแทนชาวเกอะกได้โดยการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆในหมู่บ้านแล้วก็ให้พวกเขาได้ทําร้านขายของลเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ยังดีค่ะแตอย่างนั้นตอนนี้คือความเครียดในหมู่บ้านคือโอเคแล้วไม่ก็ซาแล้วค่ะซาแล้วค่ะ